ไอ้ไร ไอ้เตโกเกี้ยงแคบดอกไม้รวมตอนนั้นเพลงไอ้ไรนี่ไอ้ไรแต่ละตะโกนไม่ต้องใจละจะมารวมกันนั้นไอ้เตจัดนี่เรานี่ไม่ก้าวกันนะบุญเราไม่พอนั้น จบแล้วอัน ยังนึกไม่ออกกันอยู่เลย เพลงไอ้ไรคอยเปียกก็อยากแต่ตั้มบุญรวมชาติแต่ตั้งหูบาทรวมกันเอออันแหละอันในร้อย ลองเล่ตีร้อยปูดแก้วปังกับกูไม่ใจรองปืนรองเวอร์รองว่าอันกวนรองเพลงกันกูมีตำนองกูรองมึงเออ บอยตายอ่ะ ปัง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  จัดการ เปียง เด็กขอเคียง ว่าแคบดอกไม้ลำตอนมึงไล่ตำนองกูนะมึงไล่ จะได้จะกัน ไม่จนจะได้จะไปต้องการมึงไล่กูรองจัด จะดีรอจ้องไม่จะลุกกันเนอะรวยไร ร้องเพลงอะไรแบบนั้น แต่ไม่ดนตรีปรึกชอบกับ